สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นคลิป Luna C คลิปที่ 749 นะ วันนี้ Luna 888 ของเราก็มาอัปเดตข่าวสาร Luna C กับตลาดคริปโตนะฮะสืบเนื่องจากวันที่ 18 มิถุนายนนะคุณคริส CEO Terraform Lab นะก็ให้ออกมาสัมภาษณ์นะว่าTerraform Lab เนี่ยไม่ได้โอนนะทรัพย์สินนะ Luna C USDC เนี่ยไปชำระหนี้นะแต่จะเป็นการเผา key นะคือทำลาย key นะหลายคนก็บอกว่าเผา key ไปแล้วทำไมไม่เผาเหรียญไปเลยนะฮะ ก็พยายามที่จะมีการสืบค้น ว่า Terraform Lab แล้วก็ Luna Foundation Guard เนี่ยสรุปแล้วมีกระเป๋ากี่ใบนะจริงๆเนี่ยทุกคนก็พยายามหานะฮะแต่เวกัสเองเนี่ยเขาก็ชี้นำข้อเท็จจริงให้ว่าตัว SEC เองเนี่ยเคยรวบรวมนะฮะกระเป๋าของTerra Foundation Guard แล้วก็Terra Lab เนี่ยนะฮะ เอาไว้นะมันมีอยู่204กระเป๋านะฮะมีอยู่204กระเป๋าอันนี้เป็นกระเป๋าที่เป็นกระเป๋าที่ใช้ในการฟ้องนะมันอาจจะมีมากกว่านี้ก็ได้แต่อันนี้เนี่ยเป็นพยานหลักฐานประกอบคำฟ้องนะเขาหาได้204กระเป๋าแต่ Terraform Lab อาจจะมีมากกว่านั้นนะวันนี้เนี่ยเราก็ลองเอาไอ้204กระเป๋าเนี่ยมาดูซิว่ามันมี Luna C USTC อยู่เท่าไหร่ นะฮะแต่เขาอาจจะมีมากกว่านั้นก็ได้นะต้องบอกอย่างนี้ก่อนเพราะว่าตัว แฮปปี้เนี่ยเขาพยายามรวบรวมกระเป๋านะ เวกัสเองเนี่ยก็เลยชี้นำว่ามันมีพยานหลักฐานที่เปิดเผยออกมานะในการฟ้องคดีเนี่ยของ SEC นะเขาก็ให้ไฟล์ของ SEC ออกมาเนี่ยนะฮะว่าเบื้องต้นก็ดูจากกระเป๋าพวกนี้แล้วกันซึ่งหลายคนก็อยากรู้นะว่ามีลูน่าเท่าไหร่เพราะว่าถ้าเกิดมันมีการเผาทำลาย key เนี่ยก็แปลว่าไอเหรียญพวกนี้มันจะถูก freeze หรือแช่แข็งไว้ชุมชนเองก็อาจจะโหวตให้มันมีการเผาในลักษณะเหมือนไอ้800ล้าน USTC นะฮะแต่วันนี้ผมจะให้ดูอย่างนี้ นะฮะกระเป๋าทั้งหมดเนี่ยนะฮะมีอยู่ทั้งหมดนะอันนี้ผมก็ใช้เวลาในการไล่ๆดูทีละกระเป๋านะฮะ204กระเป๋าเนี่ย มี Luna นะ USTC อันนี้แยกเฉพาะ Luna กับ USTC นะเราไม่ไปแตะไอ้ Ethereum นะ stablecoin อื่นนะเพราะอันนั้นเนี่ยเขาอาจจะโอนไปชำระหนี้ก็ได้นะฮะมี Bitcoin BNB มี A วง AVAX เยอะแยะนะฮะแต่มี Luna C USTC เนี่ยนะฮะสรุปเบ็ดเสร็จเลยไอ้204กระเป๋าเอาเฉพาะ204กระเป๋านี้ก่อนเนี่ยมี Luna C อยู่ 3,367 นะฮะล้าน Luna C น้อยมากนะไม่ได้ถือว่าเยอะอะไรแต่นะฮะมันมี USTC เยอะนะ USTC เนี่ยมีอยู่ทั้งหมด 2,355 ล้าน USTC คือ USTC เนี่ยมันมีอยู่ประมาณ 9,000 นะ 8,000 ละตอนนี้ 8,000 นะ 8,000 ล้านถ้านะฮะลบนะฮะ2,000 ล้านเนี่ยออกไป ถ้าลบไอ้ 2,000 ล้าน USDC เนี่ยออกไป แล้วทำการ peg เนี่ยนะมันจะยิ่งทำให้เกิดอะไรขึ้นนะทำให้ Luna Sea ถูกเผาเยอะกว่านี้นะฉะนั้นเนี่ยปัญหาไม่ได้อยู่ที่ Luna Sea ปัญหาคือปริมาณ USDC มีเยอะมากนะมีเยอะมากนะฮะ 2,300 คือไอ้ที่อยู่ใน Luna Foundation Guard เนี่ยมี 1,800 ล้าน USDC ใช่ไหมฮะไอ้นั่นเนี่ยก็ตกประมาณ 24% ของอุปทานทั้งหมดแล้วนะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดอีก 2,355 ล้าน USDC เนี่ยถ้าถูกเผานะแล้วพอ peg กันเนี่ยนะฮะมันจะดึงราคาของ Luna Sea ได้นะอันนี้เป็นข้อสำคัญ อันนี้เฉพาะที่มีการเปิดเผยนะฮะเปิดเผยก็ถือว่าเป็นเรื่องดีฮะถ้าเกิดมันมีการโหวตเพื่อเผาไอ้กระเป๋าพวกนี้ เพราะว่าเราได้เลขกระเป๋าแล้วนี่นะคุณได้เลขกระเป๋าแล้ว อันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญอ่ะอันนี้หลายคนก็จะได้ไม่ต้องมานั่งค้นนะผมค้นให้เสียเวลานั่งค้นให้คุณจะได้รู้นะก็คือนะฮะมี สรุปนะกระเป๋านะคร่าวๆเนี่ยนะ204กระเป๋าเนี่ยนะฮะ มี Luna Sea นะ 3,000 นะ 3,300 นะมี USTC อันเนี้ยเยอะสุดนะ USTC เนี่ยเยอะมากเลยนะ 2,300 นะ55 ล้าน USTC ถ้าเกิดเผาตรงนี้ไปได้นะ USTC น้อยลงเวลา peg นะฮะ Luna Sea ก็ Mint and Burn นะก็เป็นหลักตามนี้ อันนี้ก็สรุปตามนี้นะหลายคนอาจจะน้อยไปนะอยากให้ได้สัก2 trillion ได้ไหม คือต้องบอกงี้ก่อนว่าไอ้204กระเป๋าเนี่ยมันเป็น พยานหลักฐานที่ SEC เขาหามาได้ ตัว Terraform Lab เขายังไม่ได้ยืนยันนะว่ามีเท่าไหร่นะต้องดูกันอีกที อันนี้ก็ตามๆกันไปนะอีกเรื่องหนึ่งหลายคนก็สงสัยนะว่าไอ้มอนเตเนโกรเนี่ยนะทำไมเขา จับตัวโดคอนไว้ ก็มันมีข่าวออกมานะว่านายกนะรัฐมนตรีเนี่ยเขาเคยสูญเสียเงินในการลงทุนกับลูน่าไปนะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นข่าวใหญ่นะไม่ใช่เฉพาะ อันนี้นะมันมีข่าวที่ลงเป็นข่าวใหญ่เลยนะฮะ ก็แปลว่ามีคนเสียหายนะเกิดขึ้นในประเทศนั้นด้วย ถึงว่านะไปหลบอยู่ที่นั่นทำไมไม่รอดนะทำไมไม่รอดหลายคนก็บอกว่านักโทษทางการเมืองทั้งหลายไปอยู่ที่นั่นนะส่วนใหญ่จะรอดนะแต่อันนี้ก็ถือว่ามีเบื้องลึกเบื้องหลังอยู่พอสมควรนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวซวยนะฮะของตัวโดนะที่ไปอยู่ในประเทศที่มีผู้บริหารนี่เขาเสียหายจากลูน่านะว่ากันไป อีกเรื่องนึงนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยในชุมชนเราเนี่ยมีการอัปเกรดระบบ การอัปเกรดระบบตรงนี้ก็คือ Tax to Gas นะก็คือภาษีนะและแก๊สนะเขาจะรวมกัน ประเด็นปัญหาก็คือว่าหลายคนเนี่ยก็มองข้อเสนอนี้เนี่ย คืองี้คนที่โหวตให้เนี่ยนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่อยู่ในข้างของตัว dev นะแต่ Allnode เนี่ยงดออกเสียงนะฮะคะแนนผ่านเนี่ย 74% คือสรุปแล้วเนี่ยข้อเสนอนี้เนี่ยจะเป็นการรวมทั้งภาษีและแก๊สเข้าด้วยกันนะอันนี้ก็เป็นเรื่องการพัฒนาดูแลระบบ ยังไม่ได้เป็นมรรคเป็นผลที่ทำให้ราคามันขึ้นนะราคามันขึ้นจริงๆคือยิ่งเผา Luna Sea มากนะหรือมีการ peg ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้เนี่ยไอ้นั่นแหละคือตัวกระทิงแท้ๆเลยที่จะทำให้ Luna Sea USTC ไปถึง1ดอลลาร์ได้นะอันนั้นก็ว่ากันไปอ่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกข่าวหนึ่งอย่างที่บอกฮะว่าตัว Happy เองเนี่ยก็พยายามที่จะค้นนะพยายามที่จะค้นว่าสรุปแล้วเนี่ยตัว Terraform Lab นะกับ Luna Foundation Guard มีกี่กระเป๋าหลายคนก็พยายามหา นะฮะหนึ่งในนั้นเองเนี่ย คนที่มาช่วยนะในการค้นหาให้เนี่ยก็คือเวกัสนะเวกัสเนี่ยเขาก็เลยชี้นำว่าเฮ้ยมันมีนะ ตัวเลขกระเป๋าอยู่ที่เราให้ดูเมื่อกี้เนี่ยแหละฮะเราก็เลยสืบค้นจากตรงนี้แต่ต้องบอกงี้ก่อนว่ามันเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งนะเรายังไม่ได้รับการยืนยันอันนี้มันเป็น SEC เนี่ยเขาค้นเองนะ SEC เขาสืบหาเองก็ถือว่ามีจำนวนเยอะอยู่พอสมควรสำหรับ USTC นะอันนี้ก็มีการ สรุปแล้วว่ามีอยู่ 2,500 ล้าน USTC อ่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญเพราะว่าถ้าเกิดเราโหวตให้มันมีการ burn หรือเผาหรือแบนกระเป๋าพวกนี้เนี่ยมันก็จะเป็นผลดีก็คือทำให้ USTC มันหายไปนะนี่ข้อสำคัญเลยนะฮะ อย่างที่บอกนะข่าวก็ถือว่าเป็นข่าวใหญ่อยู่พอสมควรนะฮะว่าตัวนายกนะมอนเตเนโกรนี่เขาเคยลงทุน Luna Sea ในปี 2018 นะฮะ อีกเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องสุดท้ายนะต้องบอกงี้ก่อนว่าจริงๆเนี่ยหลายคนก็มองเอ๊ะตลาดช่วงนี้เนี่ยยังไม่ bull run นะคือผมต้องบอกงี้ว่าอย่างที่บอกนะฮะดาวพฤหัสย้ายนะพอดาวพฤหัสย้ายปั๊บเนี่ยราคามันก็ออกข้างแล้วมันก็ออกข้างมาจริงๆอะนะออกข้างตั้งแต่เดือนเมษามานะแล้วก็อยู่อย่างนี้ ตัวเทรดเดอร์เองก็เลยมองว่าเอ๊ะมันคงจะทำทรงลักษณะนี้เนี่ยไปจนถึงเดือนตุลา คือทรงเดียวกันอะแบบเดียวกันอะคือก๊อป pattern มานะฮะพอหลังจากนั้นมาก็จะขึ้นหลังจากโดนัลด์ทรัมป์ได้เป็นประธานาธิบดีแล้ว แต่ผมบอกเลยว่าอาจจะหลังกว่านั้นอีกนะเพราะว่าตัวเฟดเองอาจจะลดดอกเบี้ยนะฮะหลังจากโดนัลด์ทรัมป์ขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีนะฮะอันนี้ก็ดูกันไปนะอีกเรื่องนึงมีคนถามบอกว่าเนี่ยพอดีผมทำ Open Chat ห้องโหร นะก็บอกว่ากลัวจะเป็น scam หรือเป็นมิจฉาชีพนะฮะผมก็ให้ลิงก์ Open Chat เอาไว้ในที่เพจ Facebook นะฮะมีลิงก์อยู่นะ มันก็จะเป็นห้องโหรห้องโหรเนี่ยมีอะไรบ้างผมก็จะให้ตำรา คือถ้าผมส่งเข้าไปในไลน์กลุ่มเนี่ยมันจะรับได้แค่500ไงนะฮะ Open Chat มันได้ 5,000 ฉะนั้นแล้วเนี่ยผมก็มองว่าเดี๋ยวผมจะเอาตำราไปโยนไว้ให้แล้วใครจะศึกษาโหรเนี่ยผมก็มีตำราซึ่งเป็นตำราหายากโยนไว้ให้คุณก็เอาไปเรียนรู้หลายคนอาจจะ รักการเป็นนักพยากรณ์หรือบางคนอาจจะชอบวิชาก็เอาตำราไปศึกษาผมถือว่าผมให้ความรู้นะคุณก็เอาลองไปดูดวงตัวเองบ้างอะไรบ้างจริงๆผมหลายคนก็บอกว่าอาจารย์ทำไมไม่เปิดสอนในช่องคืออย่างนี้ถ้ามันไม่มีคลิปลูน่าซีที่จะต้องทำทุกวันนะผมก็สามารถที่จะ ชวนกันอ่านหนังสือได้แต่ด้วยความว่าผมไม่มีเวลานะผมก็เลยจะต้อง รอให้ลูน่ามัน moon ก่อนนะลูน่า moon เสร็จเนี่ยพอผมมีเวลาก็คือเอาเวลาที่ทำคลิปลูน่าซีเนี่ยก็เอามา มอบความรู้ให้นะบางทีก็เป็นประสบการณ์ที่เคยดูดวงมา 7-8 ปีนะจริงๆก็ถ้านับตอนสมัยบรรพชาสมบทด้วยก็ประมาณ20 ปีนะก็เอามามอบให้ว่าองค์ความรู้ตรงนี้เนี่ยคุณเอาไปใช้ประโยชน์นะจริงๆแล้วเนี่ยผมก็เป็นคนที่ไม่ได้ยึดติดตำรานะฮะจะใช้คือบางทีเนี่ยผมมีความสนุกตรงที่เวลาผมขึ้นไปสวดศพอะนะฮะก็คือสวดอภิธรรมนะผมก็จะดูแล้วว่าไอ้คนนี้มันตายเพราะอะไร ผมก็เลยรู้ไงว่าเกณฑ์ตายเนี่ยมันเป็นเกณฑ์ยังไงนะแล้วก็จะถามญาติตายเพราะอะไรนะเขาก็จะบอกเราก็จะ เห็นดวงนะหรือบางคนถูกวันที่1เนี่ยผมก็จะจำเคส แล้วก็มาเรียนรู้จริงๆเนี่ยสิ่งที่ผมเรียนวิชาโหรเนี่ยไม่ได้เรียนไปเพื่อที่จะมาเป็นหมอดูนะผมเรียนเพื่อผมอยากจะรู้ว่าผมจะรวยเมื่อไหร่นะฮะผมจะมีโชคใหญ่เมื่อไหร่นะผมจะมีเคราะห์เมื่อไหร่ผมจะป่วยเป็นโรคอะไรผมจะตายเมื่อไหร่คือคนเราในบนโลกนี้อยากรู้แค่ไม่กี่เรื่องหรอกฮะนอกนั้นเป็นเรื่องเบ็ดเตล็ดปลีกย่อยนะคืออยากจะรู้เพียงอย่างเดียวคือจะรวยเมื่อไหร่นะจะหมดหนี้เมื่อไหร่นะฮะจะตายยังไงจะตายเมื่อไหร่เป็นโรคอะไรนะนอกนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักก็ดีการศึกษาการงานก็ดีเป็นเรื่องสัพเพเหระแต่ส่วนใหญ่ร้อยทั้งร้อยเนี่ยคือเงินงานใช่ไหมฮะเงินงานความตายสุขภาพอุบัติเหตุพวกนี้อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ทุกคนอยากรู้มากกว่านะก็ว่ากันไปแต่ประเด็นปัญหาก็คือเดี๋ยวผมจะแชร์ไปให้อันไหนพอว่างจะตอบก็ตอบแต่ว่าผมจะโยนตำราไว้ให้ คนไหนที่เป็นหมอดูนะฮะไม่ว่าจะเป็นโหรก็ดีไพ่ยิปซีก็ดีเนี่ยอยากจะเข้าไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้ก็เข้าไปได้ยกเว้นอย่าไปขายของนะ เพราะว่ามันเป็น Open Chat อ่ะเนาะฉะนั้นแล้วเนี่ย ก็แจ้งไว้นะเพราะมีคนถามบอกว่าเอ๊ะอาจารย์เป็นลิงก์ scam ไหมเป็นลิงก์จริงไหมเป็นลิงก์จริงฮะเป็นลิงก์จริงเพราะว่าผมจะหาช่องทางในการแชร์ตำรานะฮะหลายคนก็ add ไลน์มาส่วนตัวว่าขอตำราเงี้ยก็ให้ตรงกลางๆนะคุณก็ไปโหลดเอานะฮะมีอยู่ประมาณ70เล่มนะตำราผมไม่ได้มีน้อยๆนะฮะประมาณ70เล่มนะเป็นองค์ความรู้ของครูบาอาจารย์มาตั้งแต่ยุคสมัยโบราณนะโดยเฉพาะบางตำรานี่มาตั้งแต่สมัยอยุธยานู่นนะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็เอาไปนะเอาไปใช้ประโยชน์อันนี้ก็แจ้งให้ทราบนะก็ฝากไว้เท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ